วุฒิการศึกษาก็ห้ามเปรียบเทียบ เพราะปริญญาอะไรก็ไม่เท่าปริญญาชีวิตที่คุณมาอยู่ที่นี่ หรือคุณได้ที่นี่โดยตรง จะดีเด่นยังไง คุณช่วยชีวิตเขาได้ไหม หรือเขาต้องช่วยชีวิตของเขาเอง สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาเจอกันอีกตามเคยนะคะกับสาวสว่าง วันนี้ถือโอกาสนะคะ ได้มาพูดคุยกันบ้าง นานแล้วนะคะที่ไม่ได้มานั่งคุยกันเลย หรือไม่ได้ทำคลิปยาวกันมากมายนะคะ นอกจากไปเที่ยวบ้างไป แวะเวียนเยี่ยมชมสวนต่างๆ <coughs> เสียงก็จะหึมๆหน่อยสักนิดนึง เพราะว่าตื่นมาแล้วก็คืออากาศเป็นอย่างนี้เริ่มละ เริ่มไม่ไหวกับชีวิตนะคะ ขอซิปแป๊บหนึ่งนะทุกคน ได้กาแฟร้อนๆชุ่มคอสักนิดหนึ่งอ่ะมาคุยกันต่อเลยดีกว่า เนื่องด้วยที่ว่าสาวสว่างคือ เจออะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เขาเรียกว่าพักเบรกคราวนี้ก็คือใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์ 5 อาทิตย์เข้าแล้วนะคะทุกคนที่เราไม่เคยได้มานั่งคุยแบบนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่สาวสว่างยังติดตามอยู่สม่ำเสมอก็คือเรื่องใน คำว่า เมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างแดนการใช้ชีวิตที่อยู่ณที่นี้นะคะสาวสว่างยังติดตามเรื่อยๆณโมเมนต์นี้ก็เลยจะมีหนึ่งอย่างนะคะที่จะอยากจะพูดมากๆเลยว่าประสบการณ์ของแต่ละท่านนะคะที่ปลูกฝังมา ไม่วันสองวันหรือว่าเป็นปีเป็นเดือนก็ตามนะคะมันก็มีคุณค่าทั้งนั้นถ้าเรานำเอาออกมาเล่าสู่กันฟัง นิดนึงมันก็มีคุณค่าเพราะอะไรเพราะเราถือว่าเราได้ผ่านช่องทางหรือว่าวันเวลาที่มันอาจจะดีมากๆหรือว่าเจ็บช้ำหรือว่าโดนหลอกบ้างอะไรทำนองนี้มันก็ดีสำหรับคนที่เขายังไม่ได้รู้นะคะแต่วันนี้ก็คือในสถานการณ์ที่สาวสว่างไปนั่งฟังพี่อีกคนหนึ่งที่เขาแบบว่า คือประสบการณ์เขาก็มาอยู่ที่นี่ประมาณ 7-8 ปี ทีเนี้ยการที่เราน่ะ ได้ไปนั่งฟังประสบการณ์ของใครสักคนหนึ่ง ข้อผิดพลาดมันก็จะมีข้อเสียมันก็จะมา ข้อผิดพลาดก็คือการนำสื่อออกไปนะคะ อ่ะอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็เลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเพราะมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยจะปรับยังไงให้เข้ากับตัวเองนะคะในการฟังอ่ะ แล้วทีเนี้ยด้วยคำที่ว่าเรามีประสบการณ์เราอยากจะนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยเราจะเอาออกมายังไงนะพี่เขาก็เล่าเรื่องชีวิตว่าก่อนที่จะไปคบเจอกันกับแฟนฝรั่งเขาไปเจอกันยังไงเขาอยู่ยังไงนะคะแล้วเน้นไปเลยว่าคุณต้องใช้ชีวิตยังไงด้วยนะไม่ใช่ว่าไป เสเพลนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ให้ฝรั่งไปจิ้มเล่นเฉยๆ มันก็ไม่ใช่ อย่างเงี้ยเอาโอเคดีนะคะ แต่สิ่งที่แกเริ่มจะพลาดแหละก็คือมาจ้วงในลักษณะที่ว่าคนน่ะ ที่เขามีประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย เขาต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง โดยเฉพาะมันต้องผ่านประสบการณ์ที่ เป็นเจ้าของตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจ อันนี้ไม่เสียนะ บอกตรงว่าไม่เสีย แต่นะฟังต่อนะคะทุกคนณโมเมนต์นั้นสาวสว่างนี่ก็นั่งใจจ่อใจจ่อฟัง เพราะว่าเนื้อหาของเขามาดีเลยแหละ ทีเนี้ยมันมาในลักษณะที่ว่า เขาเนี่ย พอแต่งงานมาปุ๊บนะทุกคนนะ โดนหลอก โดนสามีเอาขึ้นแผ่นสีทองเลยทุกคน คือเอาไปเปิดธุรกิจ เอาชื่อของผู้หญิงไปเปิดธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจโดยอัตโนมัติ โดยที่เขาไม่รู้ว่าการที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้าง มันต้องควบคุมสถานะยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกๆเขาก็ดีใจ พอสักพักหนึ่งเขาเจอ คือไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหนี้สินท่วมหัวบทล้มละลายก็จะมา พอจบตรงนั้นปุ๊บทุกคน การที่คุณเป็นหนี้สินล้มละลาย มันเกี่ยวกับอะไรมากมายไหม มันก็เกี่ยวนะ เพราะว่าหนึ่งแหละ ความรู้เราไม่พอ เราแต่งงานมาปุ๊บ แฟนเอา ชื่อเราไปยื่นเอกสาร แล้วเรามาเซ็นกำกับนะทุกคนเจอแน่นอนค่ะ ตอนนี้สาวสว่างจะเว้นไป เพราะว่าอะไรมันไม่เกี่ยวข้องกับเรา และเราก็ไม่รู้ส่วนลึกในการทำธุรกิจตัวนี้นะคะ ทุกคน พอแกพูดไปได้สักพักหนึ่ง การที่คนพูดคุยกันเนี่ย เราก็คือ ชอบนะ ชอบฟังฟังไปได้ทุกเรื่อง แต่การที่เราจะไปจ้วงเขา เราไม่สามารถจริงๆ แล้วเราก็จะใช้เหตุผลตัวของเราเอง คือ อะไรที่ฟังได้เราฟัง อะไรที่ฟังไม่ได้เราก็จะเลี่ยงใช่ไหม ทีเนี้ย ในกรณีที่เขาบอกว่าประสบการณ์ที่แท้ทรูจริงๆนะคุณต้องได้รับมันเต็มๆนะตอนไหน ตอนที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ตอนที่คุณล้มละลายนั่นแหละ หรือคุณต้องมาเป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆสาขา นั่นแหละสิ่งที่เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ดี ไม่เหมือนกับเมียฝรั่งทั่วๆไปที่ไปเป็น คนเก็บกวาดเช็ดถู หรือว่าไปนู่นน่ะขัดส้วมนู่นน่ะไปทำงานโรงงานเอ่ยนั่นไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เขาจะมาตอบชีวิตเรื่องจริงได้ไง <laughs> นี่คือแบบจี๊ดมาเลยทุกคนคืออะไรวะ คือ question mark ใบเบลอเลยทุกคนขึ้นมาหาสาวสว่างทันทีว่า เอ เราทำงานโรงงานนี่นะ เอ๊ะมันโดนเรานี่ โดนเราเต็มๆเลย เราไม่มีประสบการณ์ตรงไหน อย่าลืมนะคะทุกคน การเข้าทำงาน เรามาอยู่ที่นี่นะคะ ระบบการทำงาน ระบบการกฎหมาย เราต้องเรียนรู้กันหมดทุกคน ไม่ใช่ว่าจู่ๆคุณจะเดินทางดิบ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 เข้าไปแล้วไปของานเขาทำแล้วคุณจะได้รับเลย มันไม่ใช่ ทุกคน พี่ขา อันนี้ถ้าคุณพี่ย้อนกลับมาฟังชีวิตเรื่องราวของเมียฝรั่งอีกนิดหนึ่ง คุณพี่จะเข้าใจบทบาทคำว่าการที่คุณคุยอะไรหรือพูดอะไรออกไป ทะแยงมุมออกมานิดเดียวเท่านั้นก็พลาดนะคะ เพราะคนคนหนึ่งถ้าเขามีประสบการณ์ มันไม่ใช้ระยะเวลาที่นาน แค่วันที่ผ่านมามันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่คุณอยากจะแชร์ประสบการณ์ อันนี้อยากจะบอกตรง สาวสว่างนี่ทำงาน จะเท่าไหร่อ่ะ จะบอกว่า 17 ปี จะย่างเข้าปีที่ 17 แล้วนะคะทำงานโรงงาน ประสบการณ์เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ในเนื้อหาโรงงาน โรงงานเนี่ยมันเป็นเครือข่ายย่อยหรือเครือข่ายใหญ่ล่ะ ถ้าเป็นโรงงานที่บอกว่าเป็นในกลุ่ม Family ก็จะเป็นแค่ 3 4 5 6 7 หรือว่า 10-20 คนเท่านั้น แต่นี่มัน industry นะคะทุกคน on the world ค่ะ มันไม่ใช่แค่วัน 2 วัน หรือว่าคน 2 คน หรือว่า 10-20 คน มันเป็นระดับ100 200 300 400 500 คนขึ้น หรือเป็นพันคนขึ้น นี่มันเป็นระบบงานที่ใหญ่มากแล้ว มันไม่ใช่ว่าคุณจะบอกว่ามันไม่มีประสบการณ์เรื่องเล่า สาวสว่างถ้าเอามาเล่า เล่าได้ทุกเรื่อง เล่าได้ทุกวัน มีทุกเนื้อหา แต่กลัวทุกๆท่านเบื่อตรงไหน เพราะว่าแต่ละวันนะ มันจะมีแบบยิบย่อยเยอะมาก ยิบย่อยเยอะมาก แล้วเวลาเราเอาออกมาสื่อกลาง เราอย่าเน้นตัวเองว่าเราเป็นคนเก่งอยู่คนเดียว เพราะหลายๆท่านที่มาอยู่ณตรงนี้นะคะ เมืองนอกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ที่นี่ที่นั่นที่นู่น ทุกที่ถ้าบอกว่าไม่ใช่เขตเมืองไทยแล้ว เมืองนอกทั้งนั้นค่ะ คือคุณไปรันชีวิตยังไงก็ตาม อยู่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง นั่นคือเมืองนอกทั้งนั้น เราอย่าทำเป็นตัวเก่งตัวเด่งขนาดนั้นคุณพี่ขา เพราะอะไร เพราะเวลาเรามาเล่าเนี่ย คนอื่นที่เขามีทำงานขัดถูเช็ดกวาด เขามีประสบการณ์อะไร ก่อนอื่นที่เขาจะไปเช็ดกวาดได้ เขาต้องไปทำอะไร ผ่านการศึกษาก่อนนะคะ ขั้นต่ำละอายุ 16 ปีเนี่ย คุณต้องผ่านเกณฑ์เขา 18 ปีต้องผ่านเกณฑ์ ต้องเรียนภาษาเขาก่อน รู้อะไรไม่พอ ต้องเรียนรู้ถึงเรื่องการกฎหมายบ้านเมืองเขาด้วยนะคะ เรียนเขียนอ่านต้องผ่านมาหมด อย่าไปเน้นว่าเขาไม่มีปัญญาจะมาเล่าเรื่องชีวิตการที่ใช้ชีวิตที่นี่เป็นไปไม่ได้เขาไม่มีปัญญาไม่ใช่อย่าไปใช้ตัวนั้นคิดผิดแล้วค่ะที่พี่เอ่ยคำนั้นออกมาให้สาวสว่างได้ยินเต็มสองรูหู ยังไม่จบนะ ยังไปต่ออีกธุรกิจคุณจะขยายสาขาเป็น20สาขามันไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวกับที่ว่าคนที่เขาอยากจะรู้พื้นฐานการที่เราจะมาอยู่เมืองนอกเนี่ย เขาอยากจะรู้จุดไหนเขาไม่ได้อยากจะรู้ว่าคุณจะมาบูลลี่คนกันเองยังไง อย่าเพิ่งไปตอบรับค่ะว่าคุณเก่งเหนือระบบทุกๆระบบที่จะเข้ามา ระบบโรงงานคุณรู้ดีขนาดไหน คุณรู้ไปถึงไหนนะคะ คุณถึงเอามาคุยว่าคุณเก่งกว่าคนที่เขาทำงานโรงงานหรือ คุณเก่งกว่าคนที่เขาเก็บขยะหรือกวาดถู บอกตรงเลยว่าทุกสถานการณ์นะการทำงานของทุกๆคนมีระบบมีระเบียบกันหมด ก่อนจะเข้าจะออกเขาก็ต้องมีการจดหรือว่าเข้าไปกรอกข้อมูลก่อนนะคะ เข้าใจค่ะการล้มละลายทุกคนมีอาจจะเจอกันบ้างนะคะทุกคนอาจจะนะ เป็นเฉพาะคนที่ทำธุรกิจหรือโดนนะคะโดนหลอก แต่นี่คือพูดในส่วนที่สาวสว่างทำงานมาเหมือนกันเป็นพนักงานประจำเหมือนกันนะคะทุกคนนะนี่คือในกรณีเราเป็นพนักงานประจำแต่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเขาเป็นคนที่ต้องจ่ายเองซื้อมาขายไปทำอะไรแล้วแต่กำไรชีวิตของเขามันขึ้นอยู่กับผลพลอยได้สิ่งที่เขาทำ อันนี้ไม่เถียงไม่โต้กลับ แต่คุณจะมาบอกโบเบ้มาว่าคนที่เขาทำงานเนี่ยแค่ เช็ดกวาดถูหรือว่าถือแปรงด้ามใหญ่หรือทำความสะอาดอะไรยังไงเนี่ยเอาตรงๆนะทำงานโรงงานเนี่ยอย่างสาวสว่างเนี่ย มันไม่มีจุดหมายปลายทางที่ จะชี้ให้เห็นเด่นชัดว่าเขาจะมีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่คุณฟัง ขอโทษนะคะ ทุกคนมีหมดเลย และสาวสว่างเนี่ยคือบอกเลยตั้งแต่เริ่มต้น ทำงานร้านอาหารก็ทำทำงานอย่างอื่นก็ทำมาแล้วอ่ะจะบอกว่าทำงานโรงงานผักก็ทำงานมาแล้วมันผ่านมาไหมผ่านมาแต่ว่าเราข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไงเรายังมีเรื่องมาเล่า อย่าบอกว่าเขาไม่มีของดีนะคะ สิ่งที่เขาไม่เล่าไม่ใช่ว่าเขาพูดไม่ได้หรือเขาไม่บอกคุณ แต่คุณไม่อยากจะรับรู้แค่นั้นเอง อันนี้คือพูดตรงๆเลย อย่าบูลลี่คนกันเอง จะทำงานอาชีพไหนๆ มันก็หลักการเดียวกันทั้งนั้น คุณต้องผ่านการเรียนรู้มาก่อน เรียนรู้ขั้นพื้นฐานของเขามา เรียนรู้เกี่ยวกับการอยู่อาศัยประเทศนั้นๆ คุณต้องผ่านมาหมด อย่าโบยบ้ายนะคะ อันนี้ขอโทษจริงๆ ไปฟังมาแล้วรู้สึกว่า เอาละ จู่ๆมาบูลลี่กันเองนี่มันไม่ใช่แล้วนะ คนทำงานเหมือนกันนะคะ คุณจะทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็ต้องจ่ายภาษี อีฉันทำงานเป็นลูกน้องเขา อีฉันก็ต้องจ่ายภาษีค่ะ ไม่บิดเบียน ตัวนี้คือเรื่องจริง นี่แหละค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลย อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะ คุณจะได้ดีขนาดไหนก็ตาม อย่างหนึ่งเลย คุณอย่าลืมตัวตนของตัวเองนะคะ มาจากไหนนะ คุณไม่ได้ดีกว่าไปกว่าคนอื่นหรอกนะ เพียงแค่ว่าตอนนี้โอเค การเป็นอยู่คุณดีกว่า หรือว่าคุณหารายได้ได้เยอะกว่า ก็แค่นั้นเอง มันไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่คุณอยู่เหนือกว่าคนอื่นนะ มันไม่เกี่ยวกันเลย อย่าพยายามดูถูกคนอื่นในลักษณะนั้นนะคะ ถึงคุณจะพยายามแปลงโฉมยังไงก็ตาม คุณก็เป็นคนคนเดิม สาวสว่างเนี่ยก็ถ้าแต่งตัวแล้วมันก็เป็นคนเดิมไหม คนเดิม แต่เพียงแค่ว่าดูดีขึ้น แค่นั้น จริงๆ โอ้โห กาแฟร้อนมากเลยทุกคน <laughs> วันนี้มาแบบเดือด เดือดเยอะมาก คราวนี้แหละ กรณีที่สาวสว่างไปนั่งฟังเนื้อหาแต่ละเนื้อหาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเอานำประเด็นมาคุย แต่การพูดคุยของแต่ละคนเนี่ย มันควรมีขอบเขตของเนื้อหานั้นๆ เพราะอะไร เพราะเวลาคุณพูด คุณไม่รู้ว่าเวลาไปพูดแล้วคุณไปจ้วงอะไรบ้าง ใครบ้างนะคะ กรณีนี้คือมันต้องมีองค์ประกอบโดยรวมด้วย ไม่ใช่จู่ๆสักจะนะ ถ้าใช้คำว่าสักจะพูดออกมา โดยที่คุณไม่ได้ไตร่ตรองคำพูดของแต่ละคำออกมานะ เนื้อหาของคุณอาจจะเพี้ยนก็ได้ โอเคเนาะทุกคน โห มันมากเลย ยิ่งฟังยิ่งแบบ เราแทบจะไม่เข้าใจเลยว่า เฮ้ย เราก็มนุษย์เงินเดือนจริงนะ แต่ถามหน่อยว่ามันไปผิดพลาดตรงไหน ที่เราไม่มีใบเบิกทางเหมือนเขาเหรอ หรือยังไงนะคะ ยังไงก็ตามถ้ารักถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์ Subscribe สาวสว่างด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอแบบชิลๆสักนิดนึง ฟังจบแล้วก็หูอื้ออยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้ตอบคำถามให้แล้วนะคะ ถ้าใครมาชมนะ ก็ฝากถึงพี่เขาด้วยเหมือนกัน วุฒิการศึกษาก็ห้ามเปรียบเทียบ เพราะปริญญาอะไรก็ไม่เท่าปริญญาชีวิตที่คุณมาอยู่ที่นี่ หรือคุณได้ที่นี่โดยตรง แล้ว